ตอนนี้เราอยู่กับ Subaru XV นะครับ แล้วเราจะพามาดูจุดอ่อนอีกหนึ่งจุดที่ Subaru เนี่ยเป็นกัน ไม่ใช่แค่ XV ด้วยฮะแต่ Forester Impreza แล้วก็รุ่นอื่นอีกหลายรุ่นนะฮะที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใกล้เคียงกันเนี่ยเป็นปัญหานี้เหมือนกันครับ ปัญหานี้คือปัญหาคอน้ำรั่วนะครับ คอน้ำตัวเนี้ยตำแหน่งจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดไม่ว่าจะ Subaru รุ่นไหนนะฮะเขาเรียกว่าคอน้ำใต้คอมแอร์ รถคันนี้ 10 กว่าปีครับ แต่ว่าเลขไมล์แค่ 70,000 กว่านะ ก็เกิดอาการ coolant รั่วแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สังเกตเนี่ย คือถ้าคอมแอร์อยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ย บางทีเราจะไม่รู้เลยว่ามันเกิดการรั่วซึมแบบนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เรามาสังเกตเห็นว่ามีการรั่วซึมแล้ว แล้วเราก็ทำการถอดคอมแอร์ออกแล้วนะฮะ เราก็จะเห็นเลยว่า ตำแหน่งเนี้ยมันมีคราบของ coolant เนี่ยที่ค่อยๆรั่วออกมาเนี่ยเยอะมาก เนี่ยตรงนี้ก็มีลักษณะของการเปียกอยู่ ที่คอน้ำ ก็จะรั่วไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ สังเกตมันวันหนึ่งน้ำในหม้อน้ำมันก็จะพองไปเยอะจนอาจจะเกิดปัญหาได้ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปแทนที่ ของเดิมที่รั่วเนี่ยตัวนั้นเป็นพลาสติกนะฮะ ส่วนตัวใหม่เป็นอลูมิเนียมครับ พลาสติกวันหนึ่งมันถึงอายุการใช้งาน เพราะว่ามัน เจอความร้อนสูงนะฮะ แล้วมันก็กรอบโดยตัวมันเอง แต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม die-cast มานะฮะ ก็คุณภาพสูงเลย เป็นงานเกรดพรีเมียมนะฮะ สีเป็นสี powder coat เกาะหน้าเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวพอใส่ท่อปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีดำเหมือนกันหมดเลย มีโลโก้อยู่ครับ แล้วก็ด้านล่างมี O-ring เป็น O-ring ตรงรุ่นนะฮะ O-ring เกรด EPDM ตัวนี้สำหรับงาน coolant โดยเฉพาะ แล้วก็ทนความร้อนสูง จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของชิ้นงานตัวนี้ที่ไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะ ก็คือตรงฝั่งหัวเนี่ยมีการปัดเงา ทั้งสองด้านนะฮะ ไม่ใช่อลูมิเนียม die-cast มาแล้วเป็นผิวดิบ พวกนั้นอาจจะเกิดออกไซด์ง่ายกว่านะฮะ ตัวนี้พอเป็นผิวเงาเนี่ยออกไซด์ก็จะเกิดยากกว่า ติดตั้งลงที่เดิมแล้วก็ใส่ท่อเดิมได้เลยครับ ใช้งานจบยาวแล้วก็เปอร์เซ็นต์รั่วน้อยกว่าของเดิมแน่นอนอยู่ได้ เป็นหลายๆปีเลยฮะ ไม่มีการรั่วซึมอีก ก็ถ้าใครใช้ Subaru นะครับ ผมแนะนำให้ดูแลตรงนี้ด้วย 100,000 โลขึ้นไปก็ได้ครับ คุณหาเปลี่ยนเลยครับตัวนี้ ที่สำคัญนะฮะที่ผมอยากแนะนำตัวนี้มากๆเลยคือตัวนี้ มันไม่ได้แพงกว่าของเบิกศูนย์นะฮะ แต่มันดีกว่า อันนี้ผมกล้าพูด ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรามาดูกันนะว่าเปลี่ยนแล้วออกมาหน้าตาประมาณไหนครับ ตอนนี้เราเตรียมรื้อนะฮะ เราปลดท่อเล็กออกไปแล้วเราปลดท่อใหญ่แต่ท่อใหญ่เนี่ยที่ปลดออกมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าปกติมันจะต้องมีคอน้ำเนี่ยยื่นออกมานะฮะ แต่ว่าตอนนี้คอน้ำมันหายไปแล้ว ก็คือมันคาอยู่ด้านในเนื้อยางเนี่ยแหละฮะเนื่องจากว่าพลาสติกมันกรอบแล้วมันแตก ทำให้มันด้วนอยู่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้แหละคือสาเหตุที่ทำให้น้ำ coolant เนี่ยมันค่อยๆรั่วออกมานะเพราะว่า มัน crack อ่ะมันแตกอยู่ข้างในตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีนี้ coolant มันก็วิ่งตามรอย crack ออกมาแล้วก็มานองกันอยู่ตรงนี้นะฮะตามที่เราเห็นกันเมื่อตอนแรก ตอนนี้ผมปลดน็อต3ตัวออกแล้วนะฮะเราจะยกตัวนี้ขึ้นมา นี่นะฮะ ข้างล่างยังดูโอเคอยู่ส่วนที่หักคือส่วนนี้ พลาสติกค่อนข้างบางนะครับจากการที่สังเกตด้วยตา โอเค เทียบกันระหว่าง2ตัวนะฮะ นี่ตัวเก่าครับ นี่ตัวใหม่ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแทนกันครับทำความสะอาดก็จะจบละ ตอนนี้เราถ่ายให้ดูต่อนะครับก็คือเราทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ลงเรียบร้อยแล้วฮะ ก็สวยงามแล้วก็ตรงรุ่นนะฮะ 100% เลย คราบคูลแลนต์รอบข้างเรา ทำการล้างน้ำแล้วก็เช็ด เป่าทำความสะอาดเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนเดียวคือใส่ท่อ ลงตำแหน่งเดิมให้จบ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จบงานประมาณนี้โอเคครับ